เฮ้ย ออม เป็นไรวะ ตื่น เฮ้ย ไม่หายใจแล้ว ออม ออม ออม
เราเป็นอะไรวะ
ไม่รู้ เราเห็น เราเดินมาแกก็นอนอยู่
เราน่าจะโดนไฟดูดว่ะ
ไหนลุกขึ้นได้ไหม
ภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกที่ทุกเวลา ซึ่งอาจจะต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
การทำ CPR ควรทำภายใน 4 นาที การทำ CPR หรือการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน เป็นสิ่งจำเป็นและเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเรียนรู้ในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการปฏิบัติและวิธีการทำ CPR กันค่ะ ก่อนอื่นเลยเมื่อไปเจอคนหมดสติ เราต้องประเมินสถานการณ์ก่อน อันดับแรกประเมินว่าคนช่วยปลอดภัยหรือไม่ อันดับที่ 2 ประเมินว่าคนเจ็บปลอดภัยหรือไม่ ถ้าหากปลอดภัยให้เราประเมินคนเจ็บ โดยการตบตรงบริเวณไหล่สองข้าง พร้อมกับเรียกชื่อ คุณ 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 ถ้าหากเรียกไม่ตอบสนอง ให้รีบโทร 1669 พร้อมกับการทำ CPR ทันทีค่ะ การทำ CPR ก่อนอื่นต้องหาตำแหน่งโดยการวัดจากกึ่งกลางระหว่างราวนมสองข้าง ใช้สันมือข้างที่ถนัดลง และมืออีกข้างหนึ่งนำมาประกบ พร้อมกับการทำ CPR หลักการของการทำ CPR แขนตึง ข้อศอกตรง ไม่งอ หัวไหล่ตั้งตรง ตั้งฉากกับตัวผู้ป่วย ทำการกดหน้าอก กดลึก 5-6 เซนติเมตร อัตราความเร็ว 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาที หรือจะตามจังหวะเพลง จังหวะหัวใจ เห็นไหมคะ การทำ CPR ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เรามีสติ ประเมินสถานการณ์ ประเมินคนเจ็บ โทร 1669 CPR 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาที เพียงเท่านี้ก็มีโอกาสช่วยให้คนป่วยรอดชีวิตได้ถึง 50% ค่ะ การทำ CPR หรือการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานเป็นสิ่งที่จำเป็นและเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเรียนรู้